ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นะเป็นรุ่น PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ขีดสิบเอ็ด แน่นอนรุ่นใหม่นะฮะรูปทรง body โฉมใหม่หมดเลยนะฮะมีความแข็งแรงบึกบึนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะที่สำคัญความ safety ความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มเลยนะฮะมีกล้องมาให้รอบคันเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่า safety จัดเต็มจริงๆนะฮะด้านหลังมีโลโก้ KOMATSU ตีตาไปให้แบบนี้เลยนะครับนี่สวยมากนะคันนี้นะครับ PC หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตีตาแบบนี้เลยนะครับไซส์สิบสอง ตันนะนี่นะฮะแผงข้างหม้อน้ำนะฮะกิ๊บกิ๊บสวยๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวสวิตช์นะฮะสำหรับเปิดเป็นแบตเตอรี่เนี่ยก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อหยุดนั่งงานหลายๆวันนะก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่นะฮะ save แบตรั่วไหลไปในตัวได้ด้วยนะครับนี่หล่อสวยนะฮะคันนี้นะครับกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถขุดสิบสอง ตันที่เน้นความเป็นรุ่นใหม่นะซื้อไปใช้งานกันยาวๆนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะ PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดนะฮะดูปั๊มกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะกิ๊บกิ๊บนะครับ อ่า แห้งทุกจุดนะครับบอกเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะคันนี้นะครับปั๊มเนี่ยแห้งกริบเลยนะฮะอ่าหล่อมากนี่กล้องนะฮะมีทุกมุมรอบคันนะครับนี่ช่องเก็บของมีติดมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับเก็บพวกกระบอกจาระบีนะฮะอารมณ์อะไรเล็บบุกี้สำรองเนี่ยเก็บตรงนี้ได้เลยนะและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคใบแท็กใหญ่แบบนี้เลยนะครับอ่าใบแท็กใหญ่นะช่วงล่างก็ถือว่ามาสวยงามมากๆนะครับคันนี้นะครับนี่หล่อนะฮะบุ้งกี่นี่สภาพดีมากเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยฉีกขาดนะตัวนี้นะครับคลิปเลยตะขอยกหนักมีติดมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ค่าตัวของน้องเขาเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับสวยนะฮะเนียนมากนะครับอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะชิปนี่สภาพหน้าตาภายในนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเบาะตีตา KOMATSU เรียบร้อยเลยและที่สำคัญนะฮะพวกหน้าจงหน้าจอของเขาเนี่ยแน่นอนตามสายรุ่นใหม่นะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ดูใกล้ๆนะครับนี่เป็นหน้าจอสีหมดแล้วนะครับกล้องหลังชัดแจ๋วกล้องรอบตัวชัดแจ๋วนะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นเนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวลองตัวเดินให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดรอบเบาสุดให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่นะฮะ บิดตัวไปมาบอกได้เลยว่านิ่มมากนะตัวนี้นะครับแรงเริงตัวเดินเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูกันบ้างนะครับนี่ลองรอบต่ำทุกอย่างรอบต่ำนะครับ นี่นะฮะกดตัวขึ้นลงได้นิ่มๆสบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ control control นะครับใช้งานได้ครบทุกอย่างนะตัวนี้นะครับ ไวมากนะฮะตัวนี้นะครับสมแล้วที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะนิ่มนะฮะระบบครบปั๊มแรงตัวเดินแรงแอร์เย็นฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันสภาพภายในของเขานะฮะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปตัดไปเลยนะครับนะครับอันนี้ก็ได้ทำการขึ้นมานะฮะแล้วก็เปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับอ่าเครื่องยนต์สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น KOMATSU ซี ดี เก้าสิบห้า แอล นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องนะฮะของเขาใกล้ๆไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับอาจจะมุดเยอะไปหน่อยนะลูกค้าครับเพราะว่าถ้าเกิดจะเห็นกันชัดเนี่ยต้องเปิดฝานะฮะแต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์นะฮะก็คือต้องขอไปด้วยที่ดูได้แค่บางๆนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของสภาพเครื่องของเขานะฮะก็มาแห้งสวยดีปกตินะจุดรั่วซึมตามพวกประกงประเก็นเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับแล้วก็เสียงเครื่องเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับฝาลงฝาหลังสวยหมดนะครับหลังโค้งหลังคายิบนะฮะคนโบคนบูมนะฮะรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวแวะดูมอเตอร์สวิงของเขากันนิดนึงนะครับนี่ แห้งๆสวยๆนะฮะมอเตอร์สวิงแพ control นะฮะบอกได้เลยว่าแห้งสวยทุกจุดนะสายสึงนะฮะโอลงโอลิงไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวนี้นะครับกิ๊บๆเลยนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU นะฮะ PC หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีเลยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามสไตล์รุ่นใหม่นะที่สำคัญได้เป็นสเปคใบแท็กใหญ่แบบนี้เอาไปลุยงานไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว พี ซี นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบคันนี้ของ KOMATSU คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ